มาให้น้ำเงาะ และน้ำเลี้ยง ถ่ายเพื่อนๆดู แต่โห้ยไม่อยู่แล้วเจ๊ก็ต้องทำ เจ๊ก็ต้องทำ ทำต่อ ให้น้ำเงาะ แล้วก็จ้างลูกน้องตัดหญ้าตรงสวนทุเรียนนู่น สวนนั่นได้ยินเสียงตัดหญ้าปะ เจ๊มาให้น้ำเงาะรออยู่กับพี่สาว พี่สาวมาด้วยพี่สาวยังไม่ได้กลับนครพนมเลย พี่สาวก็มาปลงศพตะโห้ยแหละก็เลยให้อยู่เป็นเพื่อนเจ๊เนาะ เจ๊ก็อยู่คนเดียวแล้วทุกคนเอ้ย ดูสวนเงาะ มันก็ติด ติดมันก็ติดดีกว่าปีที่แล้วอยู่ ปีที่แล้วห่าง ดกก็ดกต้นห่างก็ห่าง มันไม่สมดุลกันเพราะว่าให้ให้น้ำไม่ทันนะทุกคน เจ๊พรุ่งนี้ก็มาทำเก็บ เก็บไม้พวกเนี้ย เก็บไม้พวกเนี้ยเนี่ยไม้ที่กองอยู่ตรงเนี้ย ทำให้เตียนนะ ทำให้เตียน <coughs> เจ๊จะมาทำต่อ แฟนแฟนไม่อยู่เราก็ ต่อ ต่อเข้า เงาะกำลังขนาดนี้นะทุกคน เดี๋ยวตอนเป็นสีชมพูนะยิ่งสวย สู้ต่อทุกคนเอ้ย นี่แต่ <coughs> สู้ต่อไปในชีวิตเราก็ ช่วงนี้มันว่างเลย พอน้ำท่วมพอน้ำล้นตลิ่งจากคลองมันก็ไหลลงมานี่ มันทำให้เงาะเจ๊ตุยอ่ะ ทำให้เงาะเจ๊ตุย นี่มันก็ห่าง ให้น้ำไม่ทันก็ได้แค่นี้ทุกคนแต่ตรงนู้นก็ ตรงนู้นมันก็ มันรอบเลย รอบ รอบไปหมดมันมีหลายต้น พาชม เงาะโรงเรียนเนี่ยอันเนี้ยยังเขียวอยู่เลย เดี๋ยวก็ เจ๊ ก็พ่น ตัดหญ้าก่อน นี่เขาตัดหญ้าเตียนเลย เห็นไหมจ้างเขามาตัดหญ้าเตียนเลย เนี่ย ตอนที่เราไม่อยู่กับลูกน้องก็ทำอะไรไม่ถูกเราต้องให้ ปรึกษาและให้ เขาช่วยทำนะเจ๊ทำคนเดียวก็ไม่ได้ต้องจ้างเอา จ้างเขาทำ มานั่งรอเวลา เก้าโมงสี่สิบเจ็ด เก้าโมงสี่สิบเจ็ดเดี๋ยวก็เปลี่ยน เปลี่ยนล็อกเป็นล็อกโน้น เป็นล็อกโน้นไปอีก เที่ยงประมาณเที่ยงบ่ายก็เสร็จ ขอบคุณที่ติดตามนะทุกคน ห้ามมีเสียงเพลงห้ามมีทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปล็อกโน้นต่อ ไปล็อกโน้นต่อ พอล็อกนี้ นับไปสิบโมงอันนี้เก้าโมงถึงสิบโมงก็ไปโน่นเลย ไปทางโน้น พอเรามีเวลาเราก็มาให้เอง ตอนที่ไปรักษาตาห้อยก่อน ตอนนั้นอะตอนที่เขาไปนะที่ก็ไปแต่โรงพยาบาลโรงพยาบาล ก็ถ่ายเป็นบางครั้งตอนนั้นอะ แกเป็นมะเร็งเร็ว เป็นมะเร็งไปเร็ว แกแล้วเราก็ต้องอยู่ เขา ให้เราทุกอย่างเนาะเราไปบ้านก็ไม่ถูกอ่ะ ให้ กลัวเราลำบากไง งั้นให้ทอทุนทำในสวนนี่แหละ ทำทุนใน ของฉันวางของ
โอ้ว่าของ โอ้สั่งที่อันอันรีดอันใดผมเหรอ
บอฉันวางของ แล้วมึงเอา
ฮะ
เป็นโล่นะ
บ่
โล่วางไดนั่น
โอ้
มันอยู่
เออเออ เร็วอะไร
อืม กูทำไมลงทำไมไม่ตั้งกล้องไว้ล่ะ โอ้ ไม่ตั้งกล้องดิทำไมเอานอนไว้หรอ แรมนี่ อืม ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีทุกคน เจ๊พามาชมสวนมันนี่ เดี๋ยวใส่แว่นก่อนจะอ่านคอมเมนต์ได้ อะไรทำไมพรอะไร อะไรก็คือนี่ไงพามันดูสวนเงาะไงอะไร พามันให้น้ำเงาะเดี๋ยวหมดเวลายัง เหลือ เหลืออยู่นั่นเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนตาน้ำ เดี๋ยวพาไปเปลี่ยน ให้ดูชมลูกเงาะสีเขียว เน่ง มานี่เดียว เน่ง มานี่เดียว เดี๋ยวดิ ลงไปถ่ายไป ถ่ายไปทาง ถ่ายลง หน้ามึงก็ได้ หน้ามึงอะบอก
อันมึงถ่ายรูปให้อัน
มึงก็คุย มึงก็คุยจ้ะล่ะ
คุยในไหน
คุยในนี่แหละเขาก็จะได้ยิน สวัสดีค่ะอันนี้พี่สาว
สวัสดีค่ะอันนี้พี่
สาวเจ๊กอง
อันนี้พี่สาวนะคะ มาเป็นเพื่อนน้องสาวจ้ะ
อืม
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ
ไอ้
นี่เห็นไหมคะ นี่ ดูเงาะนี่
และไอ้เน่งนับต้นด้วยจะเอา จะเอาไอ้
พี่ไก่มาลงเอาพี่ไก่มาลง เห็นเห็นไหมเดิน เดินมาชม พาน้องสาวมา พาน้องสาวมา เปิดน้ำจ้า พา